ดมดำรงความดี เจ้ายอพระเนือออออหหหห้้งเจจากรไปทั่วินไกลเพื่อทำตามสัญญาที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันเอาไว้มณีพิชัยจึงต้องยอมไปอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงโบตันของเมืองจีลูกขอกราบลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะพญ่ะแม่ว่า ให้กองทหารตามไปคุ้มครองลูกด้วยได้ไหมมณนนีพิชยัยไม่ต้องรอเสด็จแม่อย่าลำบากเลยดีกว่าพะยะค่ะลูกเดินทางคนเดียวมันจะสะดวกกว่าอ้าวดีนะลูกยอมพักลกิ่นยอมพักลกิ่นปล่อยพี่ลราดวนเถิดนะเนี่ยนะพี่ยอมแล้วพี่ขอโทษพี่จะไม่พูดถึงเจ้าชายมณีพิชัยอีกแล้วนะเนียนะ ยอพักกลิ่นยอพักกลิ่นโอ้ยตายล้วเลือดตกหัวว้าวเยียวเชียวหัวเป็นไงนานใจนะเอาไงยอพระกลิ่นจะเป็นยังไนอีกนานเท่าไหร่เนี่ยต่าทาถทักหาลูกข้าก็ไปเป็นพระอินแล้วเดะพระอินก็เอาแต่ทําศึกกับพญามารไม่มันดูลูกตัวเองบ้างเลยเราก็มาแล้วไงตาแล้ว เออคือเมื่อกี้ขขาพูดอะไรไปพระอินทระอินะก็พระอินนะสิถามได้คิดว่าใครล่ะเห็นเขียวอย่างนี้นึกว่าเป็นเต่านินจาหรือยังไงนั่นเล่ะมุกอีกเปล่าพี่คะคือไม่เห็นกับตาตัวเองลูกพ่อในเมื่อพิสูจน์แล้วว่าเขารักลูกจริงทำไมลูกไม่ไปหาสวามีของเจ้าล่ะโอ้ยนั่นน่ะสีพระยาค่ะกระหม่อมก็บอกแล้วไม่รู้จักฟังเลยนะเนียนนะ เสดิจพ่อไม่กโกรธที่เขาทำกับลูกเหรอเพคะนั่นสิพเยาค่ะเป็นพ่อภาษาอะไรนั่นเนี่ยนะแต่ลูกบอกพ่อเองเพคะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจน่ะนั่นสิพเยาค่ะพูดเองนั่นเงี่ยนะแต่ลูกแต่ลูกอะไรอีกล่าพเพค่ะพี่หล่นวน e. นี่เยอะๆอีกแล้วอ่อยยอบากรีนปล่อยลูกควรจะทำย<อ>ังไงดีเพคะทำตามที่หวัวใจของลูกเรียกร้องเถอะลูก ำไมตําหนักเสด็จพี่ไม่มีใครอยู่เลยล่ะไม่เห็นจะยากเราก็ไปถามจากท่านมหาดเล็กอินจันก็ได้นินานะท่านมหาดเล็กอินท่านมหาดเล็กจันเย้อ้ยสวยจริงเลยสวยจริงเลยเจ้ามีอะไรเลยนางกำนันข้าเพิ่งมาใหม่ก็เลยหลงทาง ไม่ทราบว่าท่านทั้งสองจะช่วยข้าได้หรือไม่อ่ะได้ได้สิสำหรับคนสวยอย่างเจ้าข้าช่วยได้อยู่แล้วว่าแต่เจ้าเพิ่งมาใหม่ฉันนายรู้จักชื่อข้าทั้งสองคนแล้วจะน้องจ๋านั่นดีคือช <c oughs> ื่อเสียงของท่านทั้งสองระบือไกลมีใครบ้างไม่รู้จักเจ้าผิดแล้ว คนที่ชื่อเสียงระบือไกลน,นั้นคือข้าคนเดียวต่างเหอแล้วข้าต่างหากช่อดังกว่าเจ้าวนน้าว่าแต่ตำหนักหลังนี่เป็นของเจ้าชายแล้วตอนนี้เจ้าชายเสด็จไปไหนเสแล้อเจ้าคงจะมาใหม่จริงๆนะเนี่ยนะนนถึงไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าชายมณีพิชัยอ่ะกำลังเสด็จไปเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงโบตันที่เมืองกินนู่นเนี่ย ใช่แล้วเดี๋ยวหลังพิธีเราสองคนจะต้องตามไปรับใช้เจ้าชายที่เมืองจีนเจ้าอยากจะไปด้วยไหมเออนี่ยอะไรจะไปอะไรไปเนี่ย,ยไม่ทั้งตัวเลยแล้วนี่เราเป็นอะไรหรือเสด็จพี่นะเสด็จพี่ หลงเนี่ยก็จะมีความจริงใจที่ไหนได้ล่ะยอพักกลิ่นยอพักกลิ่นหยุดก่อนเดียวมจะร้อนนะเนี่ยจะได้เป็นหนอนปิ้งไง<อ>ข้าต้องไปถามให้รู้เรื่องเสด็จพี่จะทิ้งไปอย่างนี้ไม่ได้คนหลอกลวงหยุดสักทีเอยอพักกลิ่นยหยุดได้ไหมครับหยุดเลยดูดิโอ้ลูกเป็นปืนเป็นไฟอยตายแล้วไม่หยุดใช่ไหมแบบนี้เราใช้ตัวช่วยนี่นะ ็นไงเป็นไงฮะแต้องจับด้วยนะ ไฟป่าหรือเปล่าพคาเจาชายหน้านี้ไม่น่าจะมีไฟป่านะนอกจากจะมีใครตั้งใจเผาพวกตัดไม้ทำลายป่านี่มาเร็วจริงๆเราจะเพิ่งเดินทางต่อเลยเพื่อความปลอดภัยหาที่พักกันก่อนดีกว่านะจะหยุดพักใช่ไหมพคะใช่แล้วล่ะเราจะไปจัดการกับไอ้พวกเผาป่าซะหน่อยชยอ้าว้องอีกร้องได้ร้องดีดูสิ ไม่รู้เลยยังไงยอพักกลิ่นจะได้เป็นบุตรพระอินนะถ้าพระเจ้าอารมณ์รุนแรงเมื่อไหร่มันก็จะไปกระทบสิ่งรอบตัวเจ้าเจ้าไม่รู้ตัวหรือยังไงก็เขากำลังโมโหนี่พี่รถโดนเปลี่ยนร่างเจ้าไม่ทันแล้วก็มีหวังเจ้าเผาทั้งโลกแน่ขขารู้แล้วล่ะข้ขาขอโทษแล้วเจ้ายังจะไปตามเจ้าชายมณีพิชัยอีกหรือเปล่าล่ะเนี่ยฮะ น้อยนะจะพวกเขาปลาต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วฮะอ๋อหมดเลยเลยจะต่อตัวอะไรมันถึงทำได้ขนาดนี้เนี่ยเพคะเจ้าชายไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามเราปล่อยมันไว้ไม่ได้เหรอต้องลงโทษมัน,น่นมันเสด็จพี่มาณีพี่ชัยนี่กลับมาทำไมกันละ่ะเจ้าชายเราไปกันเถิดเพคะ ตสู้มันไม่ได้หรอกมันลืน่นเผาที่ทั้งปากขนาดเนี้้าเจ้าชายเป็นอะไรไปใครจะเข้าพิธีอภิเศกล่ะพี่คะเจ้าชายบุงเหอเจ้าคิดว่าเราอยากแต่งงานนักหรือไงอ่ะฮะท่านกล้าหาญจริงๆนะเจ้าชายมณีพิชัยนั่นเสียงใครใครพูดอ่ะเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังจะต่อสู้กับอะไรละ่ะ ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าซึ่งซึ่งหน้าสิออกมาเจ้าไม่กลัวตายหรือยังไงได้ข่าวว่าเจ้ากําลังจะไปอภิเษกกับองค์หญิงแห่งกรุงจีนเลยไม่ใช่เหรอฮะนี่เจ้ารู้ด้วยเหรอเจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ยบอกข้ามานะข้าจะรู้ได้ยังไงมันเรื่องของข้าแต่เมื่อกี้ข้าได้ยินว่าเจ้าเคยทําผิดต่อยอพระกลินเขาเป็นใครกันเหรอเจ้าอยากจะรู้เรื่องนี้ไปเพื่ออะไรกันอะ เผื่อว่าเมื่อข้าข้าจาตายแล้วข้าจะได้ไปบอกคนคนนั้นเผื่อว่าเขาจะได้สะใจยังไงล่ะเป็นไง เนะเนสกิดอะไรตอนนี้ล่ะพี่รถด่วนเน่จริงๆเลยนะเพิงกวนสิเอ๊ะพี่รถด่วนนี่กวจริงๆเลยจะตอบเข้ามาสิว่าจะยอมตายดีกว่าไปแต่งงานจริงเหรอจริงสิเอ๊ะทำไมเสียงใกล้จังล่ะนอนนวดกแงนน่าดูดอแงน้าไปดูเห็นยังเออะอะไรอ่ะ วันนี้พี่ชายท่านมาได้ยังไงเนี่ยนง่้ยก็แถอีกลัวเทพตายนี่ท่านแกล้งเราอย่างนั้นเหรอท่านพรามข้าไม่ได้แกล้งพอดีข้าผ่านมาเห็นท่านยืนพูดอยู่คนเดียวข้าก็าเลยลองเล่นอะไรสนุกสนุกก็นั่นแหละเขาเรียกว่าแกล้งละแล้วท่านมาอยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอ,หอก็นานพอที่จะเห็นท่านพูดคนเดียวแล้วนะท่างั้นก็แสดงว่าท่านเห็นละสิว่าใครเป็นคนทําให้ป่าเป็นแบบนี้น่ะ เห็นสิเห็นมันเป็นบางกรพ่นไฟโอ้แต่ไม่ต้องห่วงนะก็จัดการฆ่ามันเรียบร้อยแล้วโอถ้าหาว่าท่านจัดการแล้วข้าก็สบายใจว่าแต่ว่าท่านมาทำอะไรแถวนี้ล่ะอย่าบอกนะว่าตามข้ามาน่ะฮะฮะแล้วเขาว่าคนที่ชอบโกหกเนี่ยจะเสียงสูงนะท่านพรามแล้ แต่ว่าน,นี่ก็ต่ำเกินไปบอกมาเอถอะท่านเดจะไปเมืองจีนกับข้าใช่ไหมฮะว่าไงไม่ละไม่ได้อยากจะไปข้ามีธุระต้องทำอีกตั้งเยอะอนะเดี๋ยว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 แต่ว่าทางคิดดีไปได้วยกันดีกว่านนะเพราะว่าข้าไม่อยากจะจากน้องบูง,งาค่อามไปอีกแล้วเด็กโอ้โหน้ำลายน้ำลายโอ้โหน้ำลายได้นี่เห็นกเจ้าหนอนหนวดแล้วนะข้าจะลองไปเที่ยวเมืองจีนสักครั้งหนึ่งในที่สุดพรามณหนุ่มก็ยอมไปเมืองจีนกับมณีพิชัย แต่พรามหนุ่มจะยอมให้มณีพิชัยแต่งงานกับเจ้าหญิงโบตันจริงหรือติดตามชมได้ในยอพระกลินตอนหน้านะครับ